ตำแหน่งหางให้ดาลำเงินเพื่อเดียวครับ
ค่ายไดจ้า จอเจริญสุข รอลุ้นนะคะ ว่าจะได้เท่าไหร่บ้างนี้
น้องเขาสนใจด้วยนะครับส่งไฟบางนี้นะครับ เอาจุดสองหาช่องมองโล่งๆไปทานนะเด้อ เออมันกินกันบ่หลาบเกิดวันกินกันบ่ขาดนะครับ พี่น้องที่ว่าในการสร้าง ผู้ยังผู้เปิดนะครับออกมาเบิ่งกำลังลงทุนจำเวลาได้นะครับบางทีนะครับ ตอนนี้ ร้อยยี่สิบผ่านไป นะครับเพื่อวันกินกันบ่ขาดกินกันบ่หลาย ทีงานอาจารย์สร้างออกมาเป็นนักการ
อุ้ยแดด
ผู้ยากออกมาเป็นนักการนะครับ
สวย
มันยังความเดือดร้อนก็หาจะนอนเป็นคุณจำเวลานะครับเพื่อไปได้ทำ ไปหัวเดินคอยโยกคอยโยกลดมาทางเบา
โอ้นี่เหรอต่อ
ทำงานให้กินกับลูกนะ
ต่อน่ารักจังเลย นี่เหรอหนุ่มต้อเหรอลูก จะได้เท่าไหร่ลูกบ้างนี้ค่ายนี้
ฝากที่เดียวตลอดนะครับรออยู่ไปเชื่องรถระดับมามาเบานิ่ง
ฮะ โอ้สี่ร้อยสิบ ต่อบอกว่าจะได้สี่ร้อยสิบนะมัน
ๆรออยู่ไปเชื่องรถระดับมามาเบานิ่งๆ
ต่อเก่งมากเลยสุดยอดเลยลูก
ฝากเขาที่เดียวตลอดนะครับ ไปหัวเป็นขา ไปหางเป็นตะวิจะฟาดคอยยกเป็นเพื่อนรถระดับมาเบาๆนิ่งๆ รีบฝากครับที่เดียวตลอดนะครับพอที่จะพบเพื่อกับงาน ทำไผ่ทะลุฟ้านะครับ ขอทุกท่าน นายกบรรดลสองเลยผ่านไป
อ้าวทำไมไม่มีคนช่วยเหรอเนี่ย
นะครับ ขออนุญาตครับเบาดีเบาดี
เท่าไหร่ก่อนเมื่อกี้นี้
พอเราเห็นที่เกียร์มัน เริ่มรู้เข้ามาเห็นแล้วนะครับ กับงานทำไฟทะลุฟ้าไปหาที่ ครับ ฝ่าที่เดินตลอดนะครับบอลที่กระทบนะครับก็อาจจะนกไกล
โยกดีวนดีครับ วันบารันหัวแต่เราจะมาเจ็ดเครื่องเครื่องนี่ละ
เออ
สองร้อยสี่สิบผ่านไป
อาจารย์ครับที่การอาจารย์นะครับ ฝ่าขาที่เดินตลอด เออโยกเป็นเดือนลงระดับลงมาเบาๆนิ่งๆ
ตำแหน่งอ่างง่ายฝ่าตำแหน่งพื้นเดียวครับยังบนมีจุดกระทบ
สุดยอดเลยต่อว่าได้สี่ร้อยกว่านั่นน่ะต่อ
สองร้อยเจ็ดสิบผ่านไป
ยังเข้าเวลาที่การอาจารย์นะครับ
มืด
เออตามมาประชาชนแล้วตายเอาซ้ายหน้าออกไปข้างหน้า เออแจ้งออกไปได้หน้าออกไปซ้ายเด้อ
จุดสองในโลกโยนมา
ใช้เวลาที่การอากาศนะครับ
สามร้อยผ่านไป
เขาบอกว่าได้สี่ร้อยจะได้ไหม บั้งไฟบังที่ผ่านมานะคะ
สิบคะแนนผ่านไป เอาตำแหน่งน้ำจุดสองเลยเด้อบอกมันลง
โล่งโล่งนะครับ
ยี่สิบผ่านไป เอาเบิ้งให้ดี สามสิบผ่านไปเบิ้งให้ดีเลยหกสิบ เอาบอกตำแหน่งน้ำจุดสองครับน้ำข้างนอกไอ้ข้างนอกตำแหน่งน้ำข้างนอกเด้อข้างนอกในโลกตอนนี้มันสี่สิบห้าผ่านไป ห้าสิบผ่านไป ตำแหน่งน้ำของไอ้ข้างนอกก็เป็นไงน้ำจุดสองเลยนะครับ
ตามลงมา เจ็ดสิบคะแนน สามร้อยเจ็ดสิบ
ต้อดูต้อนะคะ ต้อน่าสงสารมากเลยต้อ
เออเอาพี่น้องไปมวนเด้อครับ เออ ต่อไปจอเจริญสุข ของทีมงานบริหาร นะครับของท่านนายก และทีมงานบริหารนะครับ ขอให้พี่น้องมันมวนมันหมานทุกคนเด้อ บุญบั้งไฟ ตำบลคำน้ำสร้าง ปีนี้ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดโอ้ครับพี่น้อง ครับผมกับเวทีหมอลำซิ่ง
ครับก็จะมาเริ่มส่งของทีมงานบริหารครับ ทีมงานท่านนายกบรรดลศรีชนะ แล้วก็ของท่านรองสวัสดิ์ ศรีชนะรองบารมี วงบรรดาครับ พี่น้องมาช่วยกันเบิ้ง นะครับ ต่อไปครับเป็นของทีมงานจอเจริญสุขครับ จะเป็น ฐานจุดนะครับ
เอ้า พ่อเปลี่ยนแล้วเหรอลูกเปลี่ยนคนถือแล้วเหรอ
แต่มาทาง ทางหมอลำสิงโอ้ผู้บ่าวผู้สาวหลายหลาย้พี่น้อง
โอ สุดหล่อเลยนะต้อนี่
ปีนี้ พี่น้องมา
ดูที่ต้อสุดหล่อเลย
ส่งเสริม ประเพณีบุญบั้งไฟของเรา โอ้ปีนี้ยิ่งใหญ่ครับ เมื่อวานนี่ก็มีขบวนเชิญสวยงาม พี่น้องหลายหลายในมื้อนี้ หลายที่สุดครับ หลายกว่า ของคำเตย นะครับทีมงานโทรมา ว่า ที่บั้งไฟเข้ามานี่เบิดเลยครับ
ขอสอบถามหน่อยค่ะบั้งนี้จะได้เท่าไหร่
เพราะว่า ตุลาการ นะครับเป็นตุลาการที่ที่ช่วยกัน นะครับเป็นตรงไปตรงมานะครับ แต่ขอขอบคุณพี่น้องเอา หลายหลายๆครับมารวมเบิ้ง มารวมสืบสานประเพณี บุญบั้งไฟ นับกันนะครับ ขอพี่น้องมันหมานทุกคนครับ และก็โชคดีทุกคน นะครับฟังต่อไปครับจอเจริญสุข นะครับของทีมงานบริหาร ครับ ใจพี่น้องเบิ้ง นะครับอีกเล็กน้อยนะครับถ้าท่านนายกบางทีแล้วผมจะไปเปิด เปิดงานหมอลำซิ่งครับยังยังไม่ได้ไปเปิดอยู่ครับ หมอลำซิ่งงานอยู่ เปิดจะน้อยบางทีแล้วนะครับ เพิ่นก็จะไปเปิดงานนะครับ พี่น้องเอาหลายหลายนะครับเอา คอยมันหมานทุกคนเด้อพี่น้อง เออ นะครับ จอจะเริ่มสุขที่บริหารครับ ต่อไป นะครับขอบคุณพี่น้องทุกคน
คณะบริหารนะครับ โดยการนำของท่านนายกบรรดลศรีคณะนะครับมีการจับนำถนนนะครับ นำมาคือแสนที่งานจอจะเริ่มสุขนะครับขับรถสืบสาน งานประเพณีบุญบั้งไฟของพี่น้องชุมชน ตำบลท่าน้ำสางประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ พี่น้องขึ้นหน้ากันนะครับกับบั้งไฟ ทีมงานจอจะเริ่มสุขนะครับ ที่ ปีศาจหางจากเมืองคอ
คุยกันเสวนากันแล้วค่ะขยะบอกครับ จอเจริญสุข
เดี๋ยวเดี๋ยว จังแก่ ไป
ผู้บริหารนะครับ
ลืมกดกล้อง
ท่านนายกบรรจงศรีชนะนะครับ
ลืมกดวิดีโอ
ขอบคุณท่านนายกบรรจงศรีชนะ
จากนาทีเลย
ได้สิบเอ็ดนาทีอยู่
พร้อมโดยทีมงานครับ จอเจริญสุข
ผมก็ต่อสายไฟแล้วเนาะ ใกล้แล้วใจรอแป๊บหนึ่ง ใกล้สิแล้วแล้ว
พี่น้องคุยจาเสวนากันครับกับจอจากเรื่องสูง คุยกันแล้วค่ะขยับออกครับ ที่สุดเก้าสิบ
ให้มันถือหลายเด้อมันบ่น้อย
เออเออ อ้าวบ้างนั่นแดกมากหรอบ่เนี่ย บั้งไฟบ้างนั่นแดกมากหรอ
ปลอดภัย ทุกจุดทุกมองทุกวัน เชิญ ทุกจุดทุกมอง เรียบร้อย ปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์นอตาหยองครับ จง เรื่อนสุขเป็นผู้สร้างสรรค์ ขอบคุณท่านนายกบรรดลพิจารณาพร้อมที่บริหารที่การสนับสนุน ขอบคุณ คุณทุกท่านนะครับขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทั้งต่ำทั้งสูง ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ใกล้ได้เวลาหลาย งาน เริ่มสุข จงโชคดี สามสองหนึ่งไป ไปกันไป ก็ไปเริ่มต้นไปยาหลุยยาหลุย ไปเต้ายอดนะ บังเต้าวัดกับต่ออยู่ อย่าเพิ่งดีใจเด้อ